สวัสดีค่ะ มาวิเคราะห์หวยฮานอยกับอาจารย์ใบเฟิร์นนะคะ ชื่นชอบช่วยกดแชร์ รักกันช่วยกดไลค์นะคะ อาจารย์ใบเฟิร์นได้มีกำลังใจมาทำหวยฮานอยให้ดูทุกงวดนะคะ โอเคนะคะ หวยฮานอยวันนี้นะคะ สองตัววีนนะคะ สามตัววีนนะคะ แปดห้า รูดเก้านะคะ รูดเก้านะคะ ในวันนี้นะคะเลขนะคะ วงนะเลขวงสองตัวเน้นนะคะ อาจจะไม่ออกนะคะ ไปออกที่เลขที่ไม่วงเอาไว้ก็ได้นะคะ ทุกคนนะคะมีสตินะคะ ซื้อหวยทุกครั้งควรกลับนะคะ สามตัวอาจารย์ใบเฟิร์นอาจจะออกไม่ตรงนะคะ ซื้อหกหางกลับก็ได้นะคะ ไม่เน้นให้ซื้อหวยนะคะ มากมายนะคะ ดูนะคะ สามตัวนะคะ สามตัวสองตัวนะคะ ดูไว้นะคะ อาจารย์ลืมเขียนเนาะว่าสองตัวนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ หวยฮานอยวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนให้เป็นมหาเศรษฐีนะคะ รู้จักการเก็บออม รู้จักการใช้นะคะ ไม่เล่นการพนันมากมายนะคะ จะทำให้คุณเสียเงินเยอะนะจ๊ะ โชคดีจ้า